คือเราจะไป Test Drive Ferrari Roma Spider กันนะคะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ
เฮ้ย
จำครั้งที่แล้วได้ไหมคะ ที่เราไปลองรถกันค่ะ วันนี้เต้ยมารับน้องแล้วนะคะ ว้าว สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับเช้านี้นะคะ ก็มีกิจกรรมหลายอย่างเลยที่ต้องทำนะคะ และกิจกรรมหนึ่งอย่างที่จะต้องทำวันนี้ก็คือเราจะไป Test Drive Ferrari Roma Spider กันนะคะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็เอา Cayenne นะ ที่เราเพิ่งถอยมาเมื่อวานนี้ วันนี้เราจะเอา Cayenne ไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าภายในของรถ Cayenne เนี่ยสวยงามขนาดไหนนะคะจริงๆแล้วเราไม่น่าจะมารีวิวกันในคลิปนี้นะคะ แต่เดี๋ยวพาทุกคนดูบรรยากาศภายในรถกันค่ะตานว้าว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 
ดูตัวเล็ก
มีคนตัวเล็กนั่งกลาง
ใช่เกี่ยงกันนั่งกลางไอ้แย่งกันนั่งกลาง
มีแต่คน นี่
คนตัวเล็ก ถ้านั่งกลางคือตัวเล็ก คนละขับ
ไม่ซื้อครับ ไม่ซื้อ ไม่ซื้อครับ ไม่ซื้อ นี่นะคะก็เป็นคันที่เราเนี่ยได้จองกันเอาไว้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองขับกันคันนี้นะคะสวยไหม สวย บอกเลยว่าอากาศตอนนี้อากาศดีมาก อากาศเช้านี้นะคะ ซึ่งไม่มีแดดเลยนะไปลองกัน
ให้ผมอธิบายอะไรไหมครับ
ได้ค่ะ
ตัวนี้เป็น Ferrari Roma นะครับเป็นรุ่นใหม่ๆของ Ferrari แล้วก็จะเห็นได้ว่าดีไซน์ภายในอะไรพวกนี้ก็จะดูล้ำยุคกว่าสมัยก่อนนะเป็นดิจิตอลแล้วก็เป็น touch screen เยอะๆนะฮะตัวสำหรับคันนี้นะครับว่าเป็นเครื่อง V8 Twin Turbo นะครับ 3,900 ซีซีแรงม้าก็ออกมาที่ 620 แรงม้า ใช้ ควบคู่กับเกียร์ Dual Clutch 8 Speed นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้อัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.4 วินาทีนะครับ0ถึง200 ก็ประมาณ 9.6 วินาที ก็มาพร้อมกับเบรกคาร์บอนเซรามิกนะสามารถหยุดจากความเร็ว100 มาถึง0เนี่ยใช้ระยะทางเบรกแค่ 32 เมตรเองใกล้ๆนิดเดียวนะฮะระบบเบรกค่อนข้างดีมากๆ เกียร์ Dual Clutch 8 Speed เนี่ยก็เป็นเกียร์ระบบใหม่ของ Ferrari ที่อยู่ในตัว Top คือ SF90 ตัวพันแรงม้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนเกียร์เร็วมาก แล้วก็ smooth มากและทำให้รีดแรงม้าออกมาได้ครบ แล้วก็ยัง smooth ด้วยนะครับ ตัวนี้จริงๆถูกออกแบบดีไซน์มาเพื่อให้เหมาะกับการใช้สำหรับประจำวันได้นะ daily use ได้ ขับไปเที่ยวต่างจังหวัดสบายนะครับ ขับแล้วไม่เหนื่อย แล้วสามารถมี ปฏิสัมพันธ์กับผู้โดยสารที่นั่งด้วยคุยได้นะไม่ต้องโฟกัสการขับแบบ 100%ขนาดนั้นนะครับ เพราะมันจะมีโหมดที่ เป็น Comfort มาด้วย นะครับปกติ Ferrari เนี่ยจะเริ่มจาก Wet แล้วก็ไป Sport ไป Race นะครับแต่รุ่นนี้จะมี Comfort ขึ้นมาด้วยโหมด Comfort นี่ก็จะทำให้ขับในเมืองได้สบายขึ้นนะครับดีไซน์ก็จะดูคลาสสิกหน่อยนะครับก็จะเป็นดีไซน์ที่แตกต่างกับ Ferrari รุ่นอื่นๆนะครับที่จะเหมือนรถแข่งแต่คันนี้จะออกดูคลาสสิกหน่อยก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก Ferrari ตัว GT รุ่นยุค 6070 อะไรช่วงนั้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Comfort Mode นะครับ
อื ม
ถ้าเราวิ่งธรรมดาเนี่ยก็เหมือนขับรถทั่วไปนะครับผมจะลองกดสตาร์ทให้ดูในโหมด
ดีอะ
Comfort
ได้ครับ โอ้โฮ <chuckles> โอ้โฮ
นี่ Comfort จะค่อยขึ้นไปแบบ
<chuckles>
smooth ขึ้นแบบผู้ดีไม่ได้กระชากหลังขึ้นเกาะมากครับก็คือไม่หยุด
ครับ
ง่าย ก็จะมีระบบ Launch Control เดี๋ยวผมก็ลองทำให้ดู
โอเค
จากการออกตัวแบบหยุดนิ่งนะครับ
โอเค
แบบ Launch Control จะมีเสียงขึ้นมา
โอ้โฮ ลืมหายใจแล้ว <chuckles> โอ้โฮ โทษนะครับเดี๋ยวขอกลับไปเก็บลำไส้แถวอยู่แถวๆเมื่อกี้ <chuckles> ลืมทิ้งไว้อยู่เมื่อกี้เสียวไส้มากเลยเมื่อกี้ลำไส้ทิ้งไว้อยู่ตรงนู้น อาจารย์เต้ยมาแล้วนี่วันนี้ได้ข่าวว่าตอนแรกจะพามาทดสอบรถทำไมวันนี้มาขี่ม้าครับ
ไปกันอ่า
เดี๋ยวเราลงไปแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ
จริงๆ อารมณ์คล้ายๆกับที่เราขับ ทาก้าเหมือนกันนะคะความรู้สึกคนและรู้สึกความรู้สึก
อา
นี่คือขึ้นมาขับแล้วสามารถ control ได้เลย คนขับรถ ประจำอยู่แล้วเนี่ยก็คือขับได้เลย
จริงๆก็ถ้าเป็นการใช้งานปัจจุบันเกียร์ออโต้ก็คือสะดวก
ใช่
แหละ
ใช่ครับ
เนาะกับการขับในกรุงเทพด้วยอะไรเงี้ย
แล้วก็ เขาจะเรียนรู้จากลักษณะการเหยียบคันเร่งของเรา ถ้าเราเหยียบเบาๆเกียร์ก็จะเปลี่ยนในรอบต่ำถ้าเรากระแทกคันเร่งเข้าไปเกียร์จะเปลี่ยนในรอบที่สูงแล้วก็โฮไว้ให้
อ๋อ คือเขาจากพฤติกรรมเราเหรอ
ใช่ครับ ลักษณะการเหยียบคันเร่งลักษณะการขับของเรา
คือถ้าพี่เต้ยอยากจะเขียนอายไลเนอร์บนรถนะครับโดยที่ไม่ต้องออกแรงเวลา
โอ้
ออกแรงที่เท้าแทนเพื่อเขียน
แรงที่เท้าแทน
อายไลเนอร์โดยที่ไม่ต้องออกแรงที่มือ
เลยนะ ขับสบายมาก
ใช่ครับขับง่ายมาก
ไปครับพี่เต้ยลุย
ไปได้นะ
ครับ
ลุย
จะอยู่ที่ลักษณะถ้าเราเหยียบลึกเหยียบแรงเกียร์จะลงมาเรื่อย
อ
อ๋อเบร
ๆถ้าเรา
า
กก็แล้ว
เบา ถ้าเราเบาพอเบรกแรงๆปุ๊บจะมีรอบเครื่องยนต์ปุ้มปุ้มขึ้นมา
อ๋อ ได้อยู่
เออ
ได้
เป็นการ downshift แล้วก็มี auto blip มาช่วยเนี่ยกระแทกเข้าไปเลย
โอ้แต่เกียร์ไวมากเลยนะ
ไวมาก
เนี่ยเกียร์ปุ๊บ
นี่เผื่อแบบที่เราเหยียบไปแล้วแล้วเราแบบต้องการใส่ก็ลงเร็วมากอ่ะ
smooth
เหยียบเบรกแรงหน่อยก็ได้รอบก็จะขึ้นลงให้ แต่ถ้าเราเหยียบยิ่งหนักรอบก็จะยิ่งลงให้
เกียร์นี่คือไวมากเลยนะครับแค่เบรกปุ๊บเขาแบบ
ใช่
shift ลง
สังเกตได้มันจะไม่มีอาการกระตุกนะครับปกติถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆเนี่ยพอเวลาเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเนี่ยคลัตช์ที่เป็น twin plate triple plate บางทีมันจะแบบมีอาการกระตุกของเกียร์นะอันนี้จะเปลี่ยนโดยที่แทบไม่มีการรู้สึกเลยเจ็บแล้ว
อันนี้พี่ลองแบบว่าแตะนิดเดียว
ครับ
คือเกียร์มันช่วยเยอะเลย ตอนนี้มาถึงคิวน้องทอน
พร้อมแล้วก็เรียบร้อยครับแล้วก็อันนั้นไม่ต้องปลดเดี๋ยวพี่เหยียบปุ๊บเขาจะ auto brake นะประตูปิดไม่แน่นครับ
อ๋อ อ๋ออุ้ย safety เขาก็ดีเหมือนกันนะครับ
ต้องแรงหน่อยนะ
ก็คือถ้าเกิดไม่แน่นก็ไม่ให้ไป
ใช่ครับ
หวานลาย Go ว้าว แป๊บเดียวแป๊บเดียวจะ200แล้ว ตอนนี้ก็กำลังกลับบ้านนะคะ เราไป test drive กันมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว สนุกมาก ใช่ไหม
จริงสนุกมากเลยรถแรงมาก
เหรอไปขับตอนไหนนะ
ขับเฮาส์นั่งรออยู่ที่ร้านกาแฟ
ขับเฮาจริงด้วย
ขับนะขับเฮาเพราะว่านั่งรออยู่ใช่ไหม
แรงมากที่บอกคือแอร์แรงมาก
ล่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปสวยๆจากเราได้เลยค่ะ
อันนี้มาในธีมอะไรคะ
ธีม คนรับรถครับ
อ่า
แต่ว่าไม่ได้เป็นผมคนรับรถนะ เป็นลูกพี่รับรถ แต่แต่งตัวมาเหมือนไหมครับ
เหมือนมาก แล้วมาถึงก่อนด้วย
มาถึงก่อนด้วย
จำครั้งที่แล้วได้ไหมคะ ที่เราไปลองรถกันค่ะ วันนี้เต้ยมารับน้องแล้วนะคะ ปกติเขาจะมีแต่ปาร์ตี้ให้แต่พี่ยังไม่เอา แบบเอาง่ายๆชิวๆว่าเดี๋ยวเราต้องกลับไปทำงานต่อ ว้าว
บอกราคาได้ไหมพี่เต้ยในคลิป
รู้ไหมคะ Ferrari เนี่ยไม่ได้ขายให้กับทุกคนนะคะ ถ้าไม่รู้กฎเนี่ยแค่มีเงินก็ซื้อไม่ได้ค่ะ หลายคนนะคะคิดว่ามีเงินเนี่ยก็ซื้อได้เลยใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้ว Ferrari เนี่ยเขาคัดคนซื้อนะคะ ซึ่งกฎเนี่ยมีอยู่ 3 ข้อหลักๆเลยนะคะ ที่ได้จำได้ก็คือข้อแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดซื้อไปแล้วเนี่ยห้ามขายเร็วเกินไปนะคะถ้าหากว่าเราซื้อแล้วขายเร็วจนเกินไป Ferrari เนี่ยก็จะจำชื่อเราเอาไว้นะคะแล้วก็จะไม่ขายให้เราอีกเลยค่ะ 2 ห้ามแต่งรถมั่วๆนะคะ ซึ่งรถออกมาก็คือสวยอยู่แล้วนะคะถ้าหากว่าเราไปเปลี่ยนสีไปแต่งท่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่า Ferrari รู้หรือเห็นนะคะ เราก็อาจจะหมดสิทธิ์ซื้อรุ่นต่อไปได้เลยค่ะ 3 รุ่นพิเศษเนี่ยมีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะคะ ซึ่งจะต้องเป็นลูกค้าของ Ferrari มาก่อนด้วยค่ะ
Ferrari คันนี้เนี่ยต้องเทรดกี่ไม้ฮะถึงจะได้
อ๋อ จากราคาใช่ไหมคะ ก็ประมาณ 30 ล้านก็ 30 ไม้ค่ะ ไม้ละล้าน <laughs> ทุกไม้ที่เข้าเทรดนะคะ ก็ต้องอาศัยความมีวินัยนะคะ การทำตามแผนนะคะ แล้วก็การที่เรารู้ว่าเราอยากวางใจไว้ที่ไหนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือทุกไม้ที่เข้านะคะ ก็เพียงแค่การสะสมไปทีละก้าวค่ะ เพราะว่าทุกๆไม้สะสมรวมกันก็รวมกันจนเป็นคันนี้ค่ะ
จริงๆแล้วคนที่มรณรบไม่ใช่พี่เตย
อืม
แต่เป็นกู
เพราะว่า
ดูสีเสื้อเตรียมขนาดไหน
เออ สีเดียวกับรถเลย
พี่เตยแค่พาฉันมา
อืมพามาเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ใช่
ใช่เพราะครั้งนี้เราเซอร์ไพรส์พี่เตย
ใช่ครั้งนี้เซอร์ไพรส์กลับแต่น่าจะอาจจะน่ากลัวหน่อยการเซอร์ไพรส์กลับครั้งนี้
นี่พี่เตยอะไรครับ
อาจจะไม่ได้เห็นหน้ามึงอีกเลย
ไม่ได้